แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทการไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องที่รักนะคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันทำงานปกติลุยๆพี่น้องค่ะ อ่าป้าหมอต้องขออภัยนะคะในบางครั้งก็พูดผิดบ้างเพี้ยนบ้างยังไงแล้วก็ต้องขออภัยกันนะคะเป็นแนวทางเนาะพี่น้องค่ะน่าอย่าซีเรียสอย่าเครียดเข้ามารับฟังรับชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกนามนะคะที่ติดตามชมในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะแล้วก็อุดหนุนในเรื่องสินค้ามาบ้างดูดวงส่วนตัวบ้างอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องค่ะถ้ามีปัญหาอุปสรรคอย่าลืมนะคะพี่น้องสามารถแก้ไขได้สติสตินะคะปัญญาจะเกิดนะคะเอาละมาดูพี่น้องนะคะในวันพรุ่งนี้ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋านะขออนุญาตจับไพ่แล้วก็วันนี้ไม่เห็นหน้าอีกหนึ่งวันไม่เป็นไรค่ะเอาเนื้อหาสาระไปค่ะพี่น้องค่ะอ่ามาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ใบแรกเลยนะก็จะเป็น นะสิบถ้วยนะคะใบที่สองเดเวอร์พี่น้องวันอาทิตย์ดีเนาะพวกนี้และก็นะหกเหรียญ และก็นะคะเก้าถ้วยพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมบอกว่าในวันพรุ่งนี้โอเคนะคะสมบูรณ์แบบนะคะและใครที่ มีความกังวลในเรื่องการเงินนะนะหก นะคะหกเหรียญขึ้นนี่ก็คือเรื่องการเงิน เรื่องของพันธะนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ถ้าจำเป็นจะต้องใช้เงินนะคะพี่น้อง นะก็ยังคงมีคนที่จะช่วยเหลือในเรื่องการเงินพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะนะไม่ต้องกังวลละค่ะนี่สมบูรณ์เนี่ยบริวารเกื้อหนุนนะ แต่ว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะบางท่านก็อาจจะรอรีรอ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นี่รีรอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รีรอในลักษณะของความสมบูรณ์นะคะที่ที่รอที่จะให้ทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะความมั่นคงของครอบครัวอยู่ แล้วก็ดูท่าทางว่าจะจิตตกหน่อยๆฉะนั้นไม่ต้องจิตตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะนะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดีมากเลยค่ะนะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะทำนายโดยรวมนะคะใบแรกเลยก็จะเป็น Empress นะคะใบที่สองนะคะสามดาบค่ะใบที่สามค่ะ ก็จะเป็นเออ อัศ ราชาไม้เท้าและใบที่สี่นะคะ อ่าจะเป็นนะคะอัศวินเหรียญพี่น้องวันจันทร์ขาเนาะยังคงเป็นราชินีอยู่แต่ป้าหมอจะเตือนในวันพรุ่งนี้เรื่องของบริวารนะคะ แน่ถ้าขอความช่วยเหลือใครในวันพรุ่งนี้ ก็ นะคะให้เผื่อใจนะเพราะว่าขึ้นสามดาบนะดูท่าทางว่าเขารับปากและทิ้งนะไม่ได้ช่วยเหลือตามที่รับปากเอาไว้อันนี้หนึ่งนะอันที่สองลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครนี่ดีก่อนจะดีค่ะ อันที่สามนะคะก็คือเรื่องของบริวารไม่โอเคนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังจึกๆอันนี้ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารเป็นพิเศษนะคะพี่น้องนะอ่านะสำหรับสามดาบนะส่วนเรื่องการงานดีเรื่องการเงินนะคะยังคงมีภาระ ในการใช้เงินนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องรถราเรื่องของค่างวดรถเรื่องของ ค่าประกันรถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะคะหรือจะต้องใช้เงินไปกับ คนรักนะคะอ่าคนในครอบครัวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ โอเคค่ะ มาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารดูกันค่ะ เอ่อมาดูพี่น้องวันอังคารนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ย ก็พยายามนะคะ พยายามที่จะ เอ่อทำอารมณ์เป็นเด็กๆเนี่ยอย่างนี้นะคะ และโดยส่วน ส่วนรวมแล้วดูว่า จะเป็นห่วงคนในครอบครัวนี่บุตรหลานนะคะความเป็นอยู่ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีความวิตกกังวลนะ นะในหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยให้พี่น้องวันอังคารเนี่ย ตัดสินใจเลือก นะคะตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นแบบนี้นี่อาจจะเดินทางคู่ด้วยอาจจะไปทำงาน นะมีงานให้ทำละสมมติว่าใครว่างงานอยู่เนี่ย แล้วก็ตัดสินใจ กำลังเครียดอยู่ว่าจะไปทำงานดีไหมอย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้อง เอาเป็นว่าพี่น้องต้องตัดสินใจดีๆนะคะแล้วเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ว่าอย่างนั้นนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะพี่น้องคะนะอย่างนี้เอาอารมณ์ ใจเย็นๆร่มๆนะคะแล้วก็พิจารณาด้วยเหตุผลถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไพ่ทักบอกว่า มีการเดินทางด่วนๆด้วยนะคะนี่แล้วก็ไปด่วนๆอย่างไม่มีแปลน และให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ นะเอ็นข้อกระดูกเนี่ยบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยแล้วก็เรื่องดวงตา สำคัญใครใช้รถใช้ถนนในวันพรุ่งนี้ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอย่าใจร้อนอย่าขับรถเร็วนี่ สำหรับพี่น้องวันอังคารค่ะ อ่าโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันนะคะก็จะบอกว่า หนึ่งไม้เท้า แล้วก็จะเป็นราชินีเหรียญราชินี ถ้วย ไพ่ทักนะคะสติกพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะนี่และในวันพรุ่งนี้ใครว่างงานอยู่ก็จะมีข่าวดีในการที่จะไปทำงานนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามาในวันพรุ่งนี้ สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ดีหมดนะคะอ่ารวมถึงบริวารคนรักคนในครอบครัวโอเคในวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้ามีการเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องวันพุธกลางวันระมัดระวังให้ดีนะคะ อ่าอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีให้ละเอียดนะคะไม่งั้นแล้วเราจะเสียเปรียบว่างั้นนะชัตริกนะคะอย่างนี้เลยต่อไปนี้พี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะ สามารถที่จะจัดการหรือควบคุมสถานการณ์ให้ ให้เป็นเขาเรียกว่าเดินทางสายกลางได้แล้วนะนะถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะยุติธรรมด้วยนะคะพี่น้องนะเตรียมรับในสิ่งดีๆได้เลยค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะน่าดูกันเนาะ ก็จะมี อ่านะคะเด็ก เด็กถือดาบ อ่าแล้วก็ราชินีไม้เท้า แล้วก็ ราชาถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ทักนะคะสามเหรียญ พี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจนะอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปัญหากับบริวารนะคะในส่วนของ เอ่อบริวารในที่ทำงานนะถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะลูกน้องลูกน้องไม่ได้ดั่งใจนะยังคงทำงานหนักยังคงที่จะควบคุม ทับอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของการงานและ ยังคงที่จะ รับผิดรับชอบนะเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยนะคะการงานอะไรก็แล้วแต่ และก็ พี่น้องวันพุธกลางคืนถ้าสมมติว่ากังวลในเรื่อง พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ทักดีนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้ใครที่เปิดกิจการก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะมีเม็ดเงินเข้ามาค่ะอ่าโอเคระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะก็ อ่าราชาเหรียญนะไพ่ดีนะคะแล้วก็สี่เหรียญค่ะพี่น้องและอ่า The Lovers นะคะ และก็ไพ่ทักนะคะอ่า ก็จะเป็น เอ่อราชินีดาบพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ เอ่อยังคงดีในเรื่องการเงินอยู่นะสามารถที่จะควบคุม ในเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีเนาะขี้เหนียวขึ้นนะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะพี่น้องนะอย่างนี้แล้วก็ยังคงมีนายทุนยังมีคนสนับสนุนเรื่องของเงินทุนอยู่สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ และ ในส่วนของ เอ่อความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัวก็ถือว่าดีนะคะนี่ดี อ่าแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยดูว่าไม่ได้ดั่งใจนิดนึงเนาะอารมณ์นะก็คือหมายความว่าไม่ได้ดั่งใจกับ ในหน่วยงานเอ่อในส่วนของ บริวารในที่ทำงานเนี่ยนะคะนี่ นะไม่ได้ดั่งใจ นะคะนี่อารมณ์เป็นหลักไม่ได้นะคะเดี๋ยวลูกน้องหนีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนิดนึงเนื่องจากว่าทำงานหนักนั่งนานๆอย่างนี้เส้นมันจะยึดนะคะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีดีค่ะนะคะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะก็จะเป็นหก ดาบ และก็ ไอโรเฟนนะคะ และก็สามไม้เท้า และก็ สอง เหรียญ นะคะ พี่น้องวันศุกร์ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ บางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะ เดินทางเพื่อที่จะไปทำกิจทำการประสานงานทำงานหาลูกค้า อย่างนี้ก็สำเร็จนะคะติดต่อเจรจาอะไรสำเร็จหมดนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะไพ่ทักเรื่องการเงินยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อ่ามีเงินนะคะ ลงทุนณขณะนี้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะให้มีกระแสเงินสดน่ะอยู่ในมือมากที่สุดนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะ เนื่องจากว่าสองเหรียญนั้นเนี่ย เหมือนกับว่า เงินเข้ามาแล้วออกเลยถ้าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเป็นปกติอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีเงินแล้วลงทุน นะก็ อยากจะบอกว่าให้คำนวณให้คิดตรองให้ดีนะคะเพราะว่าเราณขณะนี้เนี่ยมันไม่เหมาะที่จะลงทุนทำอะไรก่อนนะคะมันยังไม่โอเคนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์ใบแรก Temperance ใบที่สอง Emperor นะคะ ใบที่สามก็คือแปด ดาบค่ะแล้วก็ใบที่สี่นะคะก็จะเป็น The Hermit นะคะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ออกมาอย่างนี้ป้าหมอว่าดีเนาะแต่ว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ย มีความรู้สึกว่ากดดันตัวเอง อึดอัด นะจริงๆทั้งสามใบนี้มันไพ่ใหญ่หมดเลยเป็นไพ่ดี นะคะเป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพนะคะควบคุมได้แล้วนะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะมีการศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองเพิ่มเติมเพิ่มเครดิตให้กับตัวเอง แต่ว่าในบางเรื่องบางราวนั้นมันยังไม่ได้รับผลอย่างเช่นเรื่องการงานเงี้ย ยังมีความรู้สึกว่ากดดันตัวเอง นะคะอ่า กดดันตัวเองเก็บกดนี่ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ไม่มีความก้าวหน้าอะไรประมาณนั้นนะนะคะ อันนี้เป็นเพียงความรู้สึกนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะป้าหมอว่า ทั้งสามสีใบเนี้ยมันเป็นเพียงความรู้สึกเรานะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนนั้นเนี่ยพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรด้วยความเพียรเนี่ยนะ มันก็จะส่งผลดีขึ้นเรื่อยๆละค่ะนะฉะนั้นเราเลิกกดดันตัวเองนะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างนี้นะ อ่าโรคโรคของลำไส้นี่ลำไส้อักเสบหรืออย่างไรเนี่ยนะคะอ่าเรื่องอาหารการกินกระเพาะอาหารประมาณนี้นะคะสำหรับ เอ่อแปดดาบนะโอเคค่ะ ป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ